อันนี้คือไฟรถแม่บ้านใช่ป่ะ
ในบ้าน
นี่ผมพอดีผมเห็นดุมอยู่ตรงนี้นะพี่ทัศน์ว่าพี่ทัศน์ทำอะไรวะเนี่ย ฮะแค่เดี๋ยวนะไม่ต้องหมุนแรงเหรอหมุนแค่นี้ก็ติดแล้วเหรอ
ครับ
อันนี้คือดุมของรถญี่ปุ่นที่รถแม่บ้านที่เราเห็นเนี่ยนะ
ใช่ครับเป็นหลอด LED ไงมันก็จะเบา
อ๋อแต่ถ้าหมุนแรงๆมันก็ติดค้างอ๋อ ก็คือว่าตอนคุณลองหลอดไฟคุณลองอย่างเงี้ยแค่นี้เอง
ๆครับ แค่นี้เอง
อันนี้คือดุมรถดุมจักรยานญี่ปุ่น
จักรยานญี่ปุ่น
ไหนลองอีกทีดิแค่หมุนปุ๊บติดแล้วเหรอ ลองหลอดไฟ
ลองหลอดไฟ
แล้วดุมนี้มันข้างในมันเป็นตัวปั่นไฟเลยฮะ
ใช่ครับ
โอ้หลายคนสงสัยนี่เดี๋ยวผมพาไปดูของจริงเลยดีกว่าไป นี่นะของจริงอยู่นี่นะ เมื่อกี้ที่เราปั่นให้ดูเนี่ยคือดุมนี้เนาะ
ครับ
ดุมนี้ เนี่ยของจริงอยู่นี่เดี๋ยวลองสักคันไหมเอาคันไหนคันนี้ละ
ใช่
ยก อ๋อติดเลย
ครับ
ถ้าเราปั่นเร็วๆฮะถ้าปั่นเร็วๆมันก็จะติดแบบติดอย่างนี้เลย
ครับ แต่นี่มันมีแสงไงมีแสงก็จะไม่ค่อยแจ้งเท่าไหร่
อ๋อ ถ้าเกิดมืดๆอ่ะชัดเลย
มืดๆก็จะชัดหน่อย
อันนี้สองดวงไหนลองคันนี้หน่อยสิสองดวงเนาะ คืออันนี้ไม่มีสวิตช์เปิดปิดคือติดเลยใช่ไหมฮะ
มีอยู่ด้านล่างครับอันนี้มีแสงอยู่
อ๋อเราสามารถปิดได้
ได้ครับ
ไหนลองปิดสวิตช์ดูปิดสวิตช์อ๋อมันมีสวิตช์ด้วยอันนี้คือไม่ติดอ๋อนี่ติด
ติด
ถ้าปิดสวิตช์
ถ้ามีแสงแจ้งเข้ามาก็จะไม่ค่อยติดเท่าไหร่แต่อันนี้มัน
อ๋อ
ครึ้มๆครับครึ้มๆจะติด
อ๋อ โอเคอ๋อแล้วมีสวิตช์ด้วยข้างหลังเปิดปิดได้
ครับ
แต่จริงมันเปิดไงเปิดแบบ
ถ้ามีแสงส่องแจ้งๆปุ๊บมันก็จะดับ
อ๋อเป็นสวิตช์เนี่ยสวิตช์ใต้ตัวเนี่ยให้เห็นเลย หมายถึงว่าถ้ามืดๆมันก็จะติด
มืดติด
อ๋ออันนี้เป็นแค่เม็ดอันนั้นใช่ไหมทับทิม
ทับทิม ทับทิมครับ
ทุกคันโอ้ไฟเขาไม่เหมือนกันเนาะ
ไม่เหมือนกัน
อ๋อหมายถึงตรงนี้ใช่ไหมที่ตรงเมื่อกี้ที่เรา
ครับ
test ก็คือเอามา test ไฟเลยแล้วก็ติดให้ลูกค้าเลย โอ้ญี่ปุ่นเขาทำดีเนาะ มีสวิตช์ต่างหากเราไม่ต้องไปกดไม่ต้องไปกดตรงนี้ให้ยางมันฝืดเลยเนาะ
อันนั้นรุ่นเก่าอะนี่รุ่น
รุ่นเก่าถ้ากดเนี่ย มันจะฝืดๆใช่ไหม
ฝืดๆกิน
มันจะเราจะหนักๆหน่อย
ใช่ครับ
อ๋อรุ่นเก่าเป็นอย่างนี้
จะกินยาง
โอ้โหนี่
แต่ถ้าเป็นหลอด LED ปุ๊บมันก็จะหมุนเบากว่า
อ๋อ นี่นะฮะก็คือมีดุมให้อย่างนี้เนี่ยถึงทำไม ถึงประมาณ 2,500 ถึง 3,000 เนาะ
ครับ
ถูกมากนะฮะแค่ดุมตัวนี้หลายตังค์แล้วนะ ไม่ได้ถูกๆนะ